ทั้งโลกในตอนนี้ประเมินกันอย่างนี้เนื่องจากเนื่องจากว่า มีการส่งสัญญาณของการที่จะตั้ง tariff กันเนี่ยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือว่า psychological effect นะฮะคือ ภาพของการที่จิตใจของ consumer ทั้งหลายผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยจะไม่ happy กัน ความหมายก็คือทุกคนก็ต้องคิดว่าเอ๊ะสงครามการค้ามันเกิดขึ้นแล้วนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกินการใช้ก็จะต้องลดลง อย่างนี้เนี่ยมันมีผลไปกระทบ วงกว้างมากๆคือผมว่าทั้งโลกเนี่ยมีผลกระทบเรื่องนี้อย่าง แน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่ตัวเลขปีนี้เนี่ยจะเป็นบวก ในเชิง จี ดี พี ของโลกนะฮะผมว่าไม่ง่ายฮะผม ยังเป็นห่วงว่าจะติดลบ ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้ผู้ส่งออกทั้งหลายเนี่ยต้องตั้งใจนะฮะแล้วก็วางแผนว่า ปัจจุบันแล้วเนี่ยสินค้าของประเทศไทยนะฮะที่ทุกคนทำธุรกิจอยู่เนี่ย มีตลาดทดแทนที่ไหนได้บ้างนะฮะ ขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ต้องวางแผน ตั้งรับนะฮะว่า product line ต่างๆที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย นอกจากตลาดสหรัฐที่อาจจะหดลงแล้วนี่เนี่ย เราสามารถส่งไปขายที่ไหนได้บ้าง